ชินจังร้องเพลงรักแค่เธอคนเดียว
มีเนี่ย
คือเพลงอะไรอ่ะ
เอาจะรัก
ขอ 10ออเดอร์ได้ไหมคะขอ10 ออเดอร์ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ ก่อนที่จะตกลงเดี๋ยว
มันคือเพลงอะไรอ่ะ
ไม่เคยเข้าคูณเลย ปกติจะฟังแต่หมอลำจริงๆแมนพี่น้องอันเนี่ยก็รักแค่เธอคนเดียวครับที่วันมันรอมาก็จะรักแค่เธอคนเดียวไม่เลี้ยวไปมองใครเห็นตินวะ
เอา
อันนี้ขนาดไม่รู้เลย
ไม่เห็นผ่านในติ๊กผ่านในจุดๆแค่นี้
อ๋อ
แมนครับ
ไม่รู้เลยค่ะเพราะพิมพ์มาแค่นี้เลยค่ะรักแค่เธอคนเดียว
ได้พูดเขาให้ แต่ว่าต้องเสียเงิน 300
เอาทุกคนลองไกด์เพลงให้หน่อยได้ไหมคะเพราะทุกคนไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไรใช่
เดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวโทรหา
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าระหว่างนั้น10ออเดอร์ขอก่อนเลยค่ะทุกคนออเดอร์เดี๋ยว
เดี๋ยว
TikTok ว่าเราไม่ขายของนะคะทุกคนแม่ๆค่ะ
โอ้อันนี้กัน ขอวีนก่อนนะบอสค่ะโทรมาทำไมไม่ได้ไลฟ์สดเลยบอสลืมกุญแจบ้านบอสกุญแจบ้านไปน้ำ จะเล่นในโลกไลฟ์สดเลยเห็นบอสนะ
ไปหอดบ้านแล้วลืมกุญแจบ้าน
ไปบ้านกรุงเทพแต่ว่าลืมเอากุญแจบ้านไปด้วย
ต้องเรียกช่าง ต้องเรียกช่างนะ
เราเรียกเดี๋ยวไม่เป็นไรก็คือจบไปแล้วทุกคนไปดูช่องยูรีนะคะ โอเคประมาณนี้แหละมันจะไม่ได้สด
ช่องน้องยูริค่ะยูริโตเกียวมิวสิก
อยู่
นึกว่าจะมาวีนอะไรอ๋อวีนบอส
วีนบอส
ไลฟ์สดมันตัดไง
เพราะว่ากำลังไล่สุดกำลังได้ฟิวเลยบอสโทรมา
จมด้วย จมด้วย
ไปหอดกรุงเทพกับลืมกุญแจนะบอส
เห็นงานอะไรบนหลับบนนอนมาดิ
เห็นงานอะไรบอลาบอดอน ตี 3ตี 4มาเอิ้นปลุกลูกน้องมาประชุมน้ำยัว อีหลี
ตี 4ก็ประชุมเหรอ
ตี 4ก็ประชุม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงอันนี้ความในใจอะไรเปล่า
ไม่คือแกเป็นคนที่เอาจริงๆนะคือเป็นคนที่ทำงานหนักมาก อาจจะเห็นแบบว่า moment ที่แกไปเที่ยวแบบไปหันไปหนีแต่ว่าจริงๆแล้วการทำงานแกทำงานที่แกทำจริงๆนะ
ทำงาน จริงจริง
แกทำจริงๆอันนี้บอกเลยว่า
พอดีเป็นกุญแจบ้านค่ะ
แกเป็นคนที่ ล่าเริงอาจจะไม่มีใครเห็นแบบมุมที่แกทำงานไม่มีมุมไม่ค่อยเห็นมุมที่แบบว่าแกทำงานแบบแกเครียดคนเห็นแกจะแบบเอ้าพยาบาลก็เป็นหมอลำดีแท้แต่ว่าจริงๆแล้วคือแกทำงานแกทำจริงๆบางวันได้นอนไม่กี่ชั่วโมงแม่นว่าแม่นกครับ
แม่
แมนบางวันนอนมาจากชั่วโมง
นอนไม่กี่ชั่วโมงนอนในรถโดยสารค่ะเดินทาง
แมนครับแล้วงานอะไรสุดตี 2ตี 3แล้วกินเขาแล้วประมาณตี 4ตี 5แล้วปูลูกน้องมาประชุมต่ออีก
ประชุมต่อ
แมน6 7 โมงเช้าเราออกไปลุยงานอีกอันนี้คือนิสัยพยาบาลฟินแลนด์
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
แมน
เป็นเคล็ดลับในการสร้างโตเกียวมิวสิกอย่างแข็งแรง
แต่ก็แปลกมากเลยนะขนาดแบบแกทำงานขนาดนี้แกก็ไม่สูบไม่อะไรเลยเพราะว่าแกดูแลตัวเองดีมาก
ใช่
แมนเคล็ดลับความ ความมันเนี่ยกว่าความโบราณเนี่ยโกกีพอจะบอกได้ไหมว่าพยาบาล
ก็ทางค่ายก็คือตอนนี้จบ
น้องจบเลย
มิโซ ค่ะ แล้ววันที่16นี้มิโซเขาจะอัดฉีดหรือเปล่าหรือยังไง
ใคร
ใครอยู่ทีมสีแดงใครอยู่ทีมสีแดงบ้างคะ
บ้างคะ spoil ได้ไหมคะ
ในนี้มีใครอยู่สีแดงไหม
สีแดงครับผม
เรื่องอยู่เซน
ยังไงอ่ะพี่กิ๊กยังไงอ่ะ
เรายังไงดีเรา
ยังไงดี
ถ้าใครมันมีเตะลูกโทษทุกคน
เนาะ
เอ๊ะ
ไหม
มีค่ะ
เอาเดี๋ยวเออันบ้านเดือนนี้แม่สีแดงทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แม่ครับผม
อุ้ยยูริเราสีน้ำเงินสองคน บ้านสามแม่เรา ออนมิโซหน่อยออนมิโซหน่อย
อ๋อมีโซหน่อยว่าถ้ายูริกับคุณจังเตะเข้า
เอาพี่โซล่ะ
จะยังไง เอาอ้อนได้อ้อนได้ไม่เกี่ยวกับสีไหน
ออน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สีออนหน่อยสีน้ำเงินถ้าสมมติว่ายูริหรือว่าคุณชินจังเตะเข้า
เตะเข้า
เตะเข้า
เนี่ย
เดี๋ยวโก
มิโซจะ อัดฉีดอะไร
เขาขา
ไปเพราะเป็นเลย
อาจจะเป็น
ไปว่าเป็นเลยครับเอา
gift voucher มิโซตลอดปีก็ได้1
หนึ่งปี
ปีเต็ม
เออ
กำลังหาเขาให้
อ่ะ
ออนแม่ยูริออนแม่ออนแม่
เขาจะเป็นสไตล์เกรงใจแม่ๆเนาะ
แม่นครับ
แม่แม่อย่าฟังเสียงยูริค่ะ
อืม
ครับผมถ้าน้องยูริเด้อครับผมกับครูชินจังหรือทีมสีน้ำเงินเตะเขาเด้อครับผม ให้
หายัง หายัง
โอเค
เก่งมาก
เก่งมากยูริลูก
ตอนนี้หนึ่งกระปุกอยู่ที่เท่าไหร่คะทุกคนคะ
แบตหมด
ตอนนี้หนึ่งกระปุกนะครับผมจากปกติราคา 490 บาทนะครับผมวันนี้โปรโมชั่นฉลอง ambassador ใหม่และการฉลองแขกรับเชิญมา
ใช่
เหลือเพียงกระปุกละ 290 บาทครับผม
จาก400
มีเก็บปลายทางไหม
จาก400เหลือ
มีเก็บปลายทางครับผม
เก็บปลายทางด้วย
อันนี้แม่จะอัดฉีดยูริหรือเปล่าคะ
ได้ข่าวว่ามีเป็นเซตด้วยแม่เหรอ
มีเป็นเซต
ได้เสื้อ
มีเป็นเซตเซตนี่กี่กระปุกครับพี่อาร์ต
อยากได้เสื้อต้องทำยังไง
อยากได้เสื้องามๆน้องยูริน่ารักน่ารักเอาไปยิกอยู่บ้านนะครับผมสั่งไปเลย3กระปุกเป็นเซตนะครับผมจากราคาปกติ 1,470 บาทนะครับผม
เหลือเท่าไหร่ครับผม
เหลือเพียง870 บาทครับผม
ลูกค้าบอกว่าวันที่ 16 งานบอลนี้ ถ้าเกิดว่าใครเตะเข้ามีเงินอัดฉีดให้ ไม่เกี่ยวกับสีนะ ใครเตะเข้า
แต่ไม่บอกจำนวน
ไม่ต้องหวังผมเตะเข้าแน่นอน
ยูริ
มีคนพิมพ์มีมาบอกว่า ถ้ายูริเตะเข้าได้ลูกละ1,000
ยูริอาจจะซิมหลุดเลยยูริ
นะครับผมวันนี้ในส่วนของ EP 16 นะครับผมคนที่เป็นโกกับสีนัดกันเตรียมนะครับผมให้เตะเขาง่ายๆนะครับผม
คือช่วยกันใช่ไหม
ช่วยกันช่วยกันกัน
ไอ้ขอ 30% พอ
เอาจังซี่เอาจังซี่
เอาจังซี่
เดี๋ยวยูริจีแบ่งให้แต่ว่ามือประตูคือหาลอยคนละหาลอยโอเคบอลยู
สั่งแล้วค่ะขอเพลงของมั่นเป็นของขวัญแหน่จ้าบักลา
ของมันเป็นของขวัญน้องยูริ
ค่ะ
ตรงเมืองคอนครับ
เราเบิร์ก่อน
ต้องเบิ่งก่อน
อยากฟังเพลงอะไรนะยูริเพลงร้องเพลงนั้นเพราะมากเลยเพลงกันลุ่มเนี่ย
เออ
ลุ่ม
เอาเทื่อละเพลง เอาลองก่อน
เราฟังกันสองเพลงเลยดิแม่
ได้
เอากันเลย
ทีละเพลงค่ะ
วันนี้อ่ะผลงานเพลงของมันเป็นของขวัญก่อน วันนี้มิโซจัดให้จัดหนักไปเลยเอาโตเกียวมิวสิกตั้งแต่6 โมงแรงจนฮอตเที่ยงคืนครับ
ใครสั่งขอเพลงร้องได้เลยจ้าใช่ค่ะแม่ยูริแม่อยากกดสารเซตแต่ว่าอยู่อิตาลีบอมีตะกร้าไม่มีตะกร้า ถ้าหาแอดมินได้เลยนะคะ ทุกคนสั่งให้คนที่ไทยหรือให้คนที่ไทยส่งไปให้ก็ได้
ใช่
ค่ะทุกคนสำหรับแม่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าอยากสนับสนุนน้องกดสั่งแล้วก็กดสั่งแล้วให้คนที่ไทยเข้าไปส่งให้ก็ได้ใช่ไหมคะแม่นก
ได้
หรือไม่ก็ทักหาแอดมินเลยค่ะเดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกวิธีการนะคะ ทุกคน หรือไม่ก็จะมาที่บ้านน้องโกกิก็ได้นะคะ ตอนนี้เพจโก
แบบนี้เป็นต้น
ร้องเพลงเลยค่ะ
โอเค
ออเดอร์ก็ run มาเลยนะคะแม่ๆค่ะ ช่วยกันกดค่ะวันนี้เอเนจีค่ะ
อะไรนะ
ได้แล้วบอก ขอด
สร้อยทองเส้น นี้ เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมัน ผู้สาว